กำลังฟังเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรังฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะติดตามเราผ่านหน้าเว็บไซต์ที่ www.trangradio.prd.go.th Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์ค่ะรายการสดในขณะนี้นะคะแล้วก็ยังมีช่องทางในการติดตามรายการย้อนหลังผ่าน YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์กันด้วยค่ะโยยศพรรับหน้าที่ดำเนินรายการและสำหรับโครงการเทิดพระเกียรติ125 ปีแห่งการพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในวันนี้เป็นคิวของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังของเรานะคะเราจะไปพูดคุยกับคุณศิรพัฒน์บุญสนองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งท่านค่ะน้องบงกชกรสารชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะทั้งสองท่านมาจากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง
ค่ะ
ซึ่งถ้าพูดถึงวสสตรังเนาะเราเรียกตัวย่อเนาะ มียูนิตฟันอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังเกี่ยวกับวิทยาลัยของเราหน่อยสิคะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างในภาพรวมเลยมีบริการอะไรบ้างเพื่อที่พี่น้องประชาชนที่ฟังเราอยู่จะได้รู้ว่าอ๋อนี่ที่วสสตรังนะเขามีบริการนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังหรือเราเรียกว่าวสสตรังนะคะจะมีอยู่ด้วยกันอยู่ สามระดับค่ะมันมีปริญญาโทปริญญาตรีแล้วก็ต่ำกว่าปริญญาตรีค่ะซึ่งปริญญาโทเนี่ยจะเป็นสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะแล้วปริญญาตรีจะมีทันตสาธารณสุขสาธารณสุขชุมชนแล้วก็ปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์
ค่ะ
ปฏิบัติการหลักสูตร ปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์บัณฑิตค่ะ
บัณฑิต
อืม
แล้วก็หลักสูตรแพทย์แผนไทยค่ะแล้วก็ระดับต่ำกว่าปริญญาตรีก็จะมีหลักสูตรปวสเทคนิคเภสัชกรรมแล้วก็ปวส ปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์แล้วก็ระดับต่ำกว่า2ปีก็จะมีเรียน1ปีค่ะจะเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยสาธารณสุขค่ะเรียน1ปีค่ะ
ค่ะนี่คือ หลักสูตรที่เราเปิดสอนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
อยู่เพราะฉะนั้นคนตรังเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องส่งลูกหลานไปเรียนไกลบ้านเลย
ถูกค่ะ
ที่นี่เรามีวิทยาลัยดีๆมหาวิทยาลัยดีๆเยอะแยะมากมายแล้วในเรื่องของบริการด้านการแพทย์อื่นๆล่ะคะมีคนกระซิบบอกพี่นางมาว่านวดแผนไทยที่นั่นก็ดีเราเห็นไปออกงานอยู่บ่อยโดยเฉพาะงานฉลองรัฐที่จะมาถึงเนี่ยมีทีท่าว่าจะมาออกอีกแน่ๆเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่ามีบริการด้านการแพทย์อะไรที่คนสามารถเข้าไปรับบริการได้บ้างคะ
ก็จะมีหลักๆก็จะมีการแพทย์แผนไทยค่ะจะ
การ
อะฮะ
เป็นอยู่ที่ศูนย์สุขภาพหน้าทางเข้าวิทยาลัยค่ะแล้วก็ถ้าขับเข้ามาจะมีคลินิกทันตกรรมค่ะที่
ค่ะ อืม
ประชาชนสามารถ
ใช้บริการกับนักศึกษาได้ค่ะ
เข้าใช้บริการได้เนาะค่ะกับนักศึกษาซึ่ง
อืม
ประชาสัมพันธ์ให้ลูกศิษย์เลยแล้วกันเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้กำลังหาเคสอยู่จำนวนมากเลยค่ะจะเริ่มรับตั้งแต่วันที่
อืม
24 พฤศจิกายนปี 2568 ค่ะ
ค่ะนะ
โดยการทำของนักศึกษาจะอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของอาจารย์ทันตแพทย์ทุกท่านค่ะ
ของทันตแพทย์ค่ะ
อืมค่ะก็สามารถไปรับบริการกันได้
ใช
ใช
ทั้งในส่วน่ข่องแพทย์แผนไทยแล้วก็เรื่องของยูนิตฟันด้วยคลินิกทันตกรรม
ใช่ค่ะ
ค่ะตรงนี้ให้บริการจันทร์ถึงศุกร์ ปกติหรือว่าเสาร์อาทิตย์มีด้วยไหมคะ
อ่า
จะเป็นในวันเวลาราชการ
วันเวลาราชการนะคะก็สามารถไปรับบริการกันได้นะคะจะบอกว่าทำฟันดีมากแล้วก็เรื่องของนวดนี่โอ้โฮไม่แพ้ใครเลยค่ะทุกคนแบบถามหาคิวยาวไหม
คิวยาวค่ะ <laughs> นวดคิวยาวมากขนาดในวิไลยังจองยาก
ยาวมา ก <chuckles> ยังต้องจองยากเลย
ใช่ค่ะ
นะคะต้องไปจองแต่เนิ่นๆค่ะนะคะแล้วก็ไปนัดไปใช้บริการได้ในส่วนของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังของเราทีนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพช่องปากเด็กปฐมวัยอะเล่าให้ฟังเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเด็กปฐมวัยเราดูแลยังไงแล้ววสสเนี่ยต้องลงพื้นที่ไปดูแลในสถาบันการศึกษาใกล้ๆในพื้นที่ใกล้เคียงเราบ้างหรือไม่ยังไงคะ
ค่ะในเด็กปฐมวัยอะค่ะก็คือจะเป็นเด็กในช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงต่ำกว่า6ปีนะคะ
อือฮึ
ก็คือการดูแลสุขภาพช่องปากน่ะค่ะจะเริ่มตั้งแต่ฟันยังไม่งอกก็คือจะให้ผู้ปกครองอะค่ะจะใช้ผ้าสะอาด
อืม ค่ะ
ชุบน้ำที่สุกแล้วนะคะแล้วก็เช็ดในช่องปากเด็กหลังเด็กดื่มนมหรือว่าทานอาหารต่างๆค่ะก็คือจะเช็ดบริเวณเหงือกลิ้นเพดานแล้วก็กระพุ้งแก้ม
อืม
จะต้องเช็ดเป็นประจำเลยค่ะก่อนที่ว่าฟันจะงอกแล้วก็พอฟันเริ่มงอกตั้งแต่ซี่แรกก็คือผู้ปกครองจะต้องใช้แปรงสีฟันของเด็กแล้วก็ใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ได้เลยค่ะแล้วก็แปรงฟันตั้งแต่ฟันซี่แรกงอกได้เลยค่ะเพื่อจะได้เป็นการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ป้องกันฟันผุตั้งแต่แรกเริ่ม ค่ะ
ค่ะนะคะนั่นก็คือเด็กแรกเกิดที่แบบยังไม่มีฟันขึ้นก่อนเลย
ค่ะจริง
ใช่ค่ะ
ก็ต้องดูแล
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าแหมยังไม่มีฟันก็ยังไม่ต้องไปใส่ใจอ
ใช่ค่ะจืริงๆทางทันตกรรมอะค่ะจะมีการส่งเสริมดูแลตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์เลยค่ะเพราะว่าเราจะมีการ
ม ค่ะ
ตอนที่เราฝากครรภ์จะมีการตรวจสุขภาพซึ่งหนึ่งในนั้นมีการตรวจสุขภาพช่องปากค่ะโดยเราจะตรวจคุณแม่ว่ามีฟันผุไหมแล้วก็ถ้ามีฟันผุค่ะจะทำได้ในไตรมาสที่2ก็คือ4-6เดือน
อะฮะ ค่ะ อือฮึ
ก็คือการที่คุณแม่มีฟันดีอะค่ะจะส่งผลต่อลูกในอนาคตแต่ถ้าคุณแม่มีฟันผุค่ะ
ค่ะ
เด็กจะมีโอกาสเกิดฟันผุได้เร็วกว่าคนปกติด้วยค่ะ
อื
ก็เลยจะมีการส่งเสริมมาตั้งแต่หญิงหลังคลอดเด็กแรกเกิดค่ะแล้วก็3-5ปีซึ่ง
ม ค่ะ
เราบูรณาการกับวิชาเรียนของเราด้วยเนาะเพราะว่าจะมีเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพช่องปากหญิงตั้งครรภ์เด็กวัยเรียน
อือฮึ
ค่ะแล้วก็จะมีการลงไปตรวจโรงเรียนอนุบาลชั้นอนุบาลอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการตรวจสุขภาพช่องปากแล้วก็ทำกิจกรรมที่เป็นโครงการของนักเรียนบูรณาการร่วมกันค่ะ
ค่ะนะคะเพราะว่าสุขภาพในช่องปากของเด็กปฐมวัยคุณผู้ฟังเราจะมาดูตอนที่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นตอน6เดือนไม่ได้ดูกันมาตั้งแต่คลินิกฝากครรภ์เลย
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าในช่วงที่เราตั้งท้องนี่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายแล้วก็ บางทีเราก็ชอบทานอะไรที่มันเปรี้ยวๆเนาะมันที่จะเป็นกรดไปกัดกร่อนทำลายแคลเซียมที่เคลือบฟันอยู่หรืออะไรประมาณนี้แหละแล้วฟันก็จะผุง่ายด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เด็กสองคนนี้ยังไม่มีลูกหรอกยังไม่รู้
อืม
<laughs> ยังไม่รู้
<laughs>
ทีนี้มันก็มี คุณหมอเคยบอกว่ามันมีผลนะถ้าเกิดคุณแม่ฟันผุหรือเป็นโรคปริทันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมีผลกับลูกที่มันสามารถถ่ายทอดเชื้อให้กับลูกได้อะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นความจำเป็นว่าเราต้องดูแลสุขภาพในช่องปากตั้งแต่ กำลังตั้งครรภ์
อยู่ในครรภ์เลยค่ะใช
อยู่ในครรภ์มาร่ดาเลยทีนี้พอคลอดออกมาก็ต้องดูแลกันตั้งแต่ลูกคลอดเหมือนที่น้องบอกว่าเอาผ้าก๊อซหรืออะไรชุ
ใช่ค่ะ สำลีชุบน้ำอุ่นค่ะ
บน้ำอุ่นสะอาดสะอาดนะคะตรวจในช่องปากอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้พอเริ่มฟันน้ำนมซี่แรกล่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยชอบ คือในยุคปัจจุบันเนาะมันก็มีอาหารมีขนมอะไรที่มันทำลายฟันเด็กเยอะโดยเฉพาะหน้าโรงเรียนโอ้ประมาณนี้เลยแล้วทีนี้ฟันผุเนี่ยจะเห็นเด็กแบบ แล้วเด็กเขาจะกลัวหมอฟันด้วยอะเวลาไปโรงพยาบาลหรือคลินิกอะไรสักอย่างแล้วเห็นเด็กแล้วเขาร้องไห้น่าสงสารมากทำไงให้ลูกไม่ฟันผุคะ
ก็คือเหมือนหลังทานอาหารทุกครั้งอะค่ะควรจะทำความสะอาดฟันทุกรอบแล้วก็เหมือนในช่วงแรกที่ว่าผู้ปกครองจะฝึกให้เด็กแปรงฟันด้วยตนเองอะค่ะก็คือ
อือฮึ ค่ะ
เด็กเริ่มมีพัฒนาการใช่ไหมคะก็คือจะใช้แปรงสีฟันถูๆฟันตัวเองผู้ปกครองก็ต้องถูตามหลังทุกรอบอะค่ะเพื่อให้เกิดความสะอาดแล้วก็หลังทานอาหารก็แนะนำให้แปรงฟันทำความสะอาดฟันทุกรอบแล้วก็ให้เช็กว่า
อืม ค่ะ
ฟันที่เราแปรงอะค่ะยังมีคราบจุลินทรีย์ติดไหมก็คือจะเช็กด้วยเหมือนเราจะใช้
อืม
หลอด
หลอด
ตัดปลายค่ะตัด
ค่ะ
อะฮะ
ปลายหลอดให้มีความแหลมนิดนึงแล้วก็เขี่ยไปที่ฟัน
อา
ถ้ามีคราบจุลินทรีย์ออกมาคือมันจะเป็นติดมากับหลอดค่ะก็แนะนำว่าถ้าใช้หลอดก็ไม่ควรใช้เป็นสีขาวควรใช้เป็นสีอื่นเพราะว่าคราบจุลินทรีย์เนี่ยจะมีสีขาวค่ะ
ติดมาอะฮะ อืม
แล้วถ้าเขี่ยแล้วติดอย่างเงี้ยผู้ปกครองก็ต้องแปรงซ้ำให้เด็กค่ะเพราะว่า
มันจะเห็นชัด อ๋อ อ๋อ
พัฒนาการของเขากล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาอาจจะยังไม่แข็งแรงเราก็ต้องแปรงซ้ำให้เขาไปก่อนค่ะ
ค่ะ อืม
ก็มีวิธีสังเกตฟันผุด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็จะเป็น
ค่ะ
เห็นเป็น
ระยะแรกก็จะคือมีรอยขาวขุ่นที่ตัวฟันค่ะ
อ่า
อือฮึ
ระยะนั้นจะเป็นการผุเริ่มต้น อันนี้ก็คือผู้ปกครองจะต้องเน้นย้ำเรื่องการแปรงฟันแล้วค่ะ
แปรงฟันให้สะอาดค่ะเพราะว่าฟันผุระยะแรกเริ่มเนี่ยอะยังไม่ต้องมารักษาด้วยการอุดฟันเนาะฟันผุระยะแรกเริ่มผู้ปกครองสามารถดูแลรักษาได้ด้วยการแปรงฟันให้เด็กให้สะอาดแล้วก็ฟันผุนั้นก็จะหยุดลุกลามค่ะแต่ถ้ากรณีที่มันลุกลามแล้วเห็นเป็นสีน้ำตาลเป็นรู
ค่ะ
น้ำตาล
อืม
อย่างเงี้ย
หรือว่ามีแบบ
ก็ต้องรีบพามาพบแพทย์ทันตแพทย์เนาะเพราะว่า
รอย อาค่ะ
ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นความสำคัญของฟันน้ำนมเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวฟันน้ำนมก็หลุดฟันแท้ขึ้นแต่จริงๆแล้วคือฟันน้ำนมเนี่ยสำคัญมากกับเด็กค่ะมันมีผลต่อเรื่องของพัฒนาการการพูด แล้วก็เขาเป็นตัวกันพื้นที่ให้ฟันแท้ขึ้นตรงอะค่ะตำแหน่ง
ค่ะ อืม
ถ้ามันหลุดก่อนวัยอันควรจากการฟันผุแล้วต้องถอนอย่างเงี้ยค่ะ เด็ก ฟันแท้ที่จะขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะซ้อนเกมาก
ซ่อนเกได้
อืม
ขึ้นแล้วก็ เนี่ยมันก็เลยนำมาซึ่งปัญหาตามมาภายหลังค่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ฟันผุอะค่ะจะส่งผลต่อความเจริญอาหารของเด็กด้วยเหมือนบางทีแบบ
อืม
เด็กร้องโดยไม่มีเหตุผลบางทีเขาอาจจะปวดฟันอยู่ก็ได้ค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ส่งผลต่อการกินอาหารการรับประทานอาหารได้ด้วยค่ะ
เลี้ยงเด็กคนหนึ่งไม่ได้ง่ายเลยนะคะมันต้องรู้จักสังเกตตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ยคุณแม่ก็ต้องประคบประหงมกันอย่างดีเลยกินแต่อาหารที่มีประโยชน์ที่คิดว่าลูกจะได้รับนะคะแต่อย่าลืมเรื่องของสุขภาพในช่องปากเด็กด้วยทีนี้พอลูกโตเกิดมาก็ต้องดูแลกันตั้งแต่แรกเกิดเลยตอนฟันไม่ขึ้นใช้ผ้าสะอาดนุ่มๆหรือสำลีเช็ดทำความสะอาดนะคะหลังดูดนมก็คือในกระพุ้งแก้มบริเวณลิ้นต้องเช็ดหมด
เช็ดหมดค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอ6เดือนก็เริ่มมีฟันน้ำนมขึ้นแล้วเวลาที่เราไปคือเราจะพูดกันว่าเราไปหาหมอฟันต้องอย่างน้อยปีละสัก2ครั้งอะไรประมาณนี้เนาะเด็กล่ะคะ ต้องไปตั้งแต่ช่วงไหน
จริงๆ จริงๆมันจะมีเรื่องของวัคซีนเด็กอะค่ะที่เด็กจะต้องเข้าไปฉีดที่โรงพยาบาลค่ะ
อืม
ก็จะมีการตรวจสุขภาพช่องปากด้วยมันไม่ได้มีแค่บริการฉีดวัคซีนค่ะจะมีการตรวจสุขภาพช่องปากทันตกรรมทุกอย่าง
ค่ะ อือฮึ
และถ้าเด็กฟันขึ้นแล้วก็จะทำการเคลือบฟลูออไรด์ให้เด็กในครั้งนั้นด้วยค่ะ
อืมคือเด็กมีโอกาสได้เจอหมออยู่เรื่อยๆ
เจอหมอบ่อยๆอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าผู้ปกครองก็ต้อง
อืม
ใส่ใจเนาะพาลูกไปแล้วถ้าลูกเขาคุ้นชินกับเราเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะเขาก็จะ
ค่ะ ไม่กลัว
ไม่ค่อยกลัวเราแล้วเนาะ
<chuckles> เออใช่
เพราะว่าเขาเจอเราบ่อยค่ะ <chuckles>
อืมให้เข้าไปคุ้นชินกับเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก่อนเออนะคะก็พาไปนะคะคุณผู้ฟังหลังจากฟันน้ำนมขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วคือต้องไปแบบพี่นางว่ามันน่าจะต้องแบบประมาณเจาะจงไม่ใช่ว่าแค่ไปฉีดวัคซีนแล้วค่อยเข้าดูนิดๆหน่อยๆเนาะเจาะจงพาไปให้ลูกได้คุ้นชินกับว่าอ๋อคุณหมอคนนี้นะเอออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือห้องเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้
ใช่ อืม
ทีนี้พอช่วงแรกๆเนี่ยเด็กเหมือนกล้ามเนื้อมันเล็กเขายังไม่แข็งแรงเราก็ต้องช่วยดูแลในการแปรงฟัน มันสักกี่ขวบคะเด็กถึงจะเริ่มแบบแข็งแรงถึงขั้นแปรงฟันได้เอง
6 ขวบค่ะ6 ขวบขึ้นไปนี่6
อ๋อ
ขวบนี่น่าจะอยู่ขึ้นปหนึ่ง
ตอนนั้นฟันแท้เริ่มขึ้นแล้วนี่ใช่
ใช่
ใช่
ไหมคะอา
ค่ะเป็นฟันชุดผสมแล้วค่ะแล้วก็เด็กอ่ะจะมีกล้ามเนื้อมัดเล็กที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็สามารถแปรงฟันได้ด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะตอนนี้แหละที่เด็กจะเจอเครื่องมือแล้วเพราะว่าบางทีถ้าฟันน้ำนมไม่ยอมหลุดก็ต้องไปเอาออก
ใช่
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> ใช่ไหม เออค่ะทีนี้ในการดูแลสุขภาพในช่องปากนอกจากการแปรงฟัน ที่ดีแล้วมีวิธีการในการดูแลสุขภาพอื่นๆอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินบางทีมันก็ส่งผลกับสุขภาพในช่องปากด้วยมีคำแนะนำอะไรไหมคะ
ก็คือให้ทานอาหารที่มีประโยชน์รับประทานพวกผลไม้อะไรพวกเนี้ยค่ะแบบเครื่องดื่มหวานๆเหมือนจำพวกน้ำอัดลมหรือว่าขนมขบเคี้ยวก็คืออาจจะหลีกเลี่ยงนิดหนึ่งค่ะเพราะว่าส่งผลให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดฟันผุได้สูงค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะพวกอาหารหวานเหนียวอย่างเงี้ยค่ะก็ควรหลีกเลี่ยงก็คือให้กินนมผักผลไม้ไปก่อนค่ะ
อ๋อ อืม
ก็จริงๆมันจะไปบอกว่าให้ งดไปเลยไม่กินมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะค่ะเพราะว่าธรรมชาติของเด็กก็มีการกินแบบ
อืมๆๆ
กินบ้างก็กินได้แต่ว่าหลังจากกินแล้วเราก็ควรจะมาส่งเสริมการแปรงฟันให้ถูกอยู่ดีค่ะมันก็จะส่งผลต่อกันทั้งเรื่องการกินทั้งเรื่องการแปรงฟันอย่างบางคนชอบกินของหวานแต่เขาแปรงฟันสะอาดมาก
ใช่ กินบ้าง อืม
ฟันเขาก็อาจจะไม่ผุก็ได้ค่ะ มันอยู่ที่พฤติกรรมการแปรงฟันด้วยค่ะเป็นหลักแล้วก็ความถี่ของการรับประทานขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ถ้าเราถ้าเลือกได้ก็คือเหมือนกินนั่นกินในมื้ออาหารไปเลยไม่ทานจุกจิกอย่างเงี้ยค่ะ
ทานในมื้ออาหารไปเลย ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็มันมีเคล็ดลับเยอะแยะมากมายในการดูแลสุขภาพในช่องปากของลูกนะคะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินขนมไหนที่มี ความหวานมีน้ำตาลช็อกโกแลตอะไรเงี้ยช็อกโกแลตเนี่ยเด็กชอบมากแต่ว่าก็ต้องดูแล
ใช
ให้แปรงฟันดีๆนะคะ
่
ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแต่บางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเดี๋ยวนี้พวกร้านฟาสต์ฟูดต่างๆเนี่ยก็เด็กก็ชอบจังเลยที่จะไปนะคะยังไงก็อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าฟันลูกเนี่ยมันมีแค่2ฟันคนเรามีแค่2ชุดค่ะฟันน้ำนมกับฟันแท้น้ำนมหลุดไปฟันแท้ขึ้นมาถ้าหมดฟันแท้แล้วนี่ก็คือหมดแล้วหมดเลยต้องใส่ฟันปลอมอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ อืม
แล้วมันเชื่อเถอะค่ะว่าฟันปลอมยังไงมันก็ไม่เหมือนฟันธรรมช
ใช
ใช
าติ
่
่
เออเนาะทีนี้ในการดูแลสุขภาพในช่องปากนะคะพวกอย่างพวกยาสีฟันพี่นางถามจริงคือเด็กบางคนเนี่ยเขาไม่ยอมบ้วน เหมือนกับยาสีฟันสมัยใหม่เนี่ยมันมีรสอร่อยด้วยมั้งเขากลืนมันจะมีผลไหมกับฟันเขา
จริงๆไม่แนะนำให้กลืนยาสีฟันนะคะก็คือเหมือนถ้าในแปรงในเด็กที่ว่าฟันเริ่มงอกตั้งแต่ซี่แรกจะเป็นเหมือน6 6 เดือนใช่ไหมคะก็คือเด็กจะควบคุมการกลืนการบ้วนไม่ได้ต้องให้ผู้ปกครองอะค่ะใช้ผ้าสะอาดเช็ด
อะฮะๆ
เช็ดฟองออก
ฟองออกให้หมดค่ะไม่แนะนำให้เด็กกลืนยาสีฟันนะคะเพราะว่าจะทำให้ได้รับฟลูออไรด์เกินได้
อืม
ค่ะก็จริงๆมันกลืนอ่ะมันจะได้รับฟลูออไรด์เกินแต่ว่าถ้าเด็กเผลอกลืนเข้าไปจริงๆมันไม่ได้ส่งผลอันตรายถึงขั้น
อืม
รุนแรงขนาดนั้นค่ะแต่จริงๆคือไม่อยากให้กลืนถ้าเป็นช่วงที่เขากำลังฝึกแปรงฟันช่วง6เดือนแรกอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องเช็ดทำความสะอาดฟองให้เขาก่อนเพื่อให้เขาเรียนรู้จากการบ้วนออกก่อนค่ะ
ค่ะ อืมค่ะนะคะคุณผู้ฟังคะฟันน้ำนมของลูกเนี่ยเราใช้บดเคี้ยวอาหารแล้วมันก็มีแบบมีความสวยงามเนาะเด็กเวลาฟันที่เขาเสียไปฟันหลอเขาจะโดนเพื่อนล้ออะเขาจะขาดความมั่นใจแล้วมันช่วยในการออกเสียง
ใช่
ใช่
ด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ฟันเออเพราะฉะนั้นดูแลฟันของเจ้าตัวน้อยนะคะเพราะว่าการเจริญเติบโตพัฒนาการร่างกายมันก็ต้องไปคู่กันกับการเจริญเติบโตของฟันแล้วก็ขากรรไกร
ใช่
ทีนี้มันมีเด็กอีกประเภทหนึ่งอีกไม่ยอมเลิกขวดนม
อืม
เขาบอกว่าอย่าให้ลูกคาบขวดนมไว้หรือดูดนมจากขวดอะไรเงี้ยเพราะมันจะทำให้ฟันแบบออกมาไม่สวยอันเนี้ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เด็กควรจะเลิกขวดนมเมื่อไหร่
จริงๆการดื่มนมจากขวดนมอะค่ะจะส่งผลให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดฟันผุมากกว่าการดื่มนมแม่
อือฮึ
ค่ะเพราะว่าการที่เราดื่มนมแม่จะแบบเด็กจะ ดูดตลอดเวลาแล้วก็น้ำนมจะไหลไหลลงคอไปเลยแต่ว่าเหมือนพอเราให้เด็กดูดจากขวดนมและทีนี้พอเหมือน
อือฮึ
พอเด็กไม่ได้ดูดอะค่ะแล้วทีเนี้ยน้ำนมอะมันจะเหนียว
มันจะไหลทั่วแล้วก็มันจะมี
ใช่
อืม
ลักษณะเป็นเหนียวเหนียวข้นๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอมันไปไหลทั่วเคลือบฟันอย่างเงี้ยค่ะก็จะส่งผลให้เกิดฟันผุเราก็เลยแนะนำว่าเด็กเนี่ยถ้าเขาหลับแล้วให้เอาขวดนมออกแล้วให้ผู้ปกครองเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดทำความสะอาดซี่ฟันให้เขาค่ะซึ่งเด็กเนี่ยควรเลิกขวดนม ใน1 ถึง 1 ปีครึ่งค่ะก็ควรเลิกได้แล้วให้เขาฝึกมา
อืม
ดูดนมจากกล่องหรือใช้แก้ว
หรือว่าใช้แก้วแก้วมีหูสองข้างอะค่ะจะได้ฝึกพัฒนาการได้ด้วยค่ะ
อืม อา อ๋อค่ะ
แล้วก็อาจจะใช้หลอด
กำลังข้อมืออืมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันเนี้ยมันอาจจะยากเนาะแต่ต้องใจดำ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าล่วงเลยมาตอนนี้นะคะจน2-3ขวบมาแล้วก็ไม่ยอมเลิกกลางคืนก็ร้องขอนมอาละวาดตลอดเลยแต่ว่า ลองหาวิธีการเนาะไปคุยกับคุณแม่ที่เขาสามารถทำให้ลูกเลิกขวดนมได้ แล้วเด็กเดี๋ยวมีอีกประเภทหนึ่งไอ้จุกนมปลอมอะ เออชอบให้ลูกคาบหรือบางคนติดดูดนิ้ว
อืม
อันเนี้ยมันส่งกัดเล็บมันจะมีผลกับไอ้ ในช่องปากเราบ้างไหม
ก็คืออาจจะทำให้ฟันยื่นได้ค่ะ
ฟัน
ถ้าเหมือนแบบ
อืม
ยื่นฟันห่างค่ะเพราะว่าคือมัน
เราใช่ค่ะ
เกิดจากการที่เขาดูดแล้วการเกิดการใช้แรง
ค่ะ
แล้วก็มีการใช้ลิ้นในการที่จะ เขาเรียกอะไรดันฟัน
ดาน
อ๋อ
หรือว่าพยายามที่จะ ดูดเอาอะไรสักอย่างเข้ามาค่ะมันจะส่งผลให้ฟัน
อะฮะ
ฟันผิดรูปได
ห่างฟันยื่นฟันผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้
ค่ะนะคะทีนี้ในส่วนของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังนะคะเราได้มีการลงพื้นที่บ้างไหมคลินิกทันตกรรมของเรา
อืมก็จะมีลงพื้นที่ตามในรายวิชาค่ะก็จะมีออกตรวจที่โรงเรียนเหมือนอย่างเช่นล่าสุดเนาะเราไปโรงเรียนบ้านคลองรุค่ะ
ค่ะ
ก็คือตรวจตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่งจนถึงป.6 เลยก็คือตรวจเสร็จแล้วเราเอามาสรุปผลว่าเด็กเนี่ยมีลักษณะฟันเป็นยังไงแล้วทีเนี้ยเราเอามาจัดโครงการแล้วก็ให้ความรู้กับเด็กค่ะแล้วก็อาจจะ ประมาณว่ารับเด็กเข้ามาทำฟันที่วิทยาลัยของ
ทำฟันค่ะ
อืม
เราให้
ค่ะจะมีบริการ
ค่ะ
เป็น
รับส่งด้วยค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วไปบ่อยไหมคะมีแผนปฏิบัติการในแต่ละปีเลยใช่ไหม
ไปบ่อยค่ะไปโอ้โหปีหนึ่งปีภาคการศึกษาหนึ่งไป3-4โรงเรียนค่ะแล้วก็
อืม
รับเด็กมาทำฟันที่โรงเรียนเนี่ยเหมือนอย่างเช่นเทอมล่าสุดเนี่ยรับมา5โรงเรียนค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็มีรถรับส่ง มีข้าวกล่องให้ตอนเที่ยงทำเสร็จกินข้าวกืลับไปโรงเรียนเรียนหนังสือช่วงบ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม ค่ะนะคะก็ เป็นบริการที่เราดูแลชุมชนด้วยอะนะเราก็ไม่ได้ตั้งมั่นอยู่ในสถานที่ของเราอย่างเดียวแต่ก็มีการลงพื้นที่พี่นางถามนอกเหนือจากกลุ่มเด็กปฐมวัยที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพฟันบ้างในพื้นที่ของเราเรามีการลงไปกับทีมอื่นไหมคะที่จะไปดูแลผู้ป่วยที่บ้านน่ะที่เขาติดบ้านติดเตียงอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ในส่วนของการลงเยี่ยมบ้านกับสหวิชาชีพอื่นเนาะ
อะฮะ
จะเป็นในส่วนของการฝึกงานมากกว่าค่ะเพราะว่า
ใช่
อ๋อ
เด็กจะได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ โรง
อ่า
อนามัยรพสตค่ะเขา
รพสต ค่ะแล้วก็
ค่ะอะฮะ
ก็จะได้ฝึกการเยี่ยมบ้านร่วมกับสหวิชาชีพอื่น
โรงพยาบาล
อืมก็
ค่ะจะเป็นบูรณาการในส่วนนั้นค่ะ
แสดงว่าน้องๆเนี่ยก็คือจะได้ไปกับทีมสหวิชาชีพเวลาที่เขาไปฝึกงานเรียกว่าฝึกประสบการณ์กันแบบโอ้โฮ
ใช่ค่ะ
เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะเด็กจบไปมีคุณภาพอย่างแน่นอนทีนี้ในช่วงนี้ การเปิดรับนักศึกษาใหม่ของเรานี่จะเป็นช่วงไหนคะ
จะเป็นเริ่มตั้งแต่วันที่27ตุลานี้เลยค่ะรอบที่ 1ค่ะ
อ๋อนี่ตอนนี้เริ่มแล้วนะ
รอบ portfolio
ใช่
อ๋อรอบ
ค่ะ
port ยื่น port
ค่ะ
อืมค่ะนะคะก็มีหลายรอบเหมือนกัน
มีหลายรอบค่ะมีหลายรอบ
เหมือน นักศึกษาส่วนใหญ่เป็นเด็กตรังหรือว่ามาจากไหน
อืม
มีจากต่างพื้นที่เยอะค่ะ
เยอะค่ะ มีจาก มีจากสามจังหวัดก็เยอะค่ะใช่มาเรียนที่นี่แล้วก็
ก็มีอ๋อ
ภาคกลางก็มีเยอะค่ะ
ในตรังภาคกลางก็มีภาคเหนือหลุดมา ก็มีค่ะอีสานหลุดมาก็มี <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอคะเออตายพี่นางคิดว่าน่าจะเป็นคนแบบแถวแถวนี้อะไรเงี้ยแต่แสดงว่าเราได้รับความสนใจจริงๆคุณฟังเห็นไหมคนจากเหนือจากอีสานยังมาเรียนเลยเราลูกหลานชาวตรังนะคะโอกาสดีลูกไม่ต้องไปอยู่ไกลบ้านไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยลูกมากมายเท่าไหร่ยังไงก็อยู่ใกล้ๆเห็นกันอยู่เนาะก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงด้วยค่ะถ้าสนใจก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะคะเรามีเว็บไซต์หรือว่าเพจ Facebook อะไรบ้างไหมที่จะให้คนเข้าไปดูกิจกรรมของเรารายละเอียดหรือว่าหลักสูตรของเราคะ
ค่ะเพจก็จะมีเพจพิมพ์เข้าไปว่าวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังค่ะก็จะขึ้นเลยในนั้นก็จะมีพวกประกาศรับสมัครรอบการรับสมัครแล้วก็มีกิจกรรมที่วิทยาลัยทำค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเพจของหลักสูตรทันตะส่วนมากจะเป็นใน IG ค่ะก็คือ
อืม
นักศึกษาเขาก็โซเชียลมีเดียเนาะมันเป็นยุคของเขาอยู่แล้วค่ะเขาก็จะทำโปรโมทในนั้นเรื่องของการรับบริการทำฟันแล้วก็ลงคอนเทนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับการเรียนใน4ปีนี้ค่ะก็จะเป็น
ใช่ยุคใหม่แล้วอา
พิมพ์คำว่า Dent DENT
ค่ะ
SCPH แล้วก็ตรังค่ะ
อืมค่ะ
จะขึ้นทุกรุ่นเลย
ก็ไปดูได้นะคะเพราะว่าคือยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงเนาะสื่อที่เราเคยใช้อยู่มันก็มีการปรับเปลี่ยนไปเพื่อที่จะให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของเราได้มากขึ้นด้วยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆจากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรตรังนะคะมีอะไรอยากจะฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองในการดูแลสุขภาพในช่องปากของเด็กบ้างคะ
ก็คือ อย่ามองข้ามเนาะว่าฟันน้ำนมเนี่ยเดี๋ยวก็หลุด ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟันแท้ก็ขึ้นปล่อยให้มันผุ
อือฮึ เออส่วนใหญ่คิดแบบนั้นจริงอะฮะ
เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันส่งผลต่อทั้งพัฒนาการเด็กมีความไม่มั่นใจในตัวเองการกินอาหารก็กินได้น้อยลงแล้วเขาก็จะไม่ค่อยกล้าพูดกับเราแล้วอีกอย่างคือเราส่งผลทำให้เขากลัวหมอไปด้วยเพราะเขาจะไม่พูดอะไรเลยเขาปวดฟันกินไม่ได้ค่ะแล้วก็
อือฮึ
ถ้า อยากให้ดูแลส่งเสริมสุขภาพช่องปากเขาเนี่ยตั้งแต่ฟันน้ำนมนี่แหละเพื่อที่จะให้ฟันแท้ของเขาเนี่ยขึ้นมาได้ตรงแล้วก็สวยค่ะพัฒนาการของเด็กก็จะดีตามไปด้วยค่ะ
ค่ะนะคะก็ฝากไว้นะคะด้วยความห่วงใยค่ะดูแลสุขภาพในช่องปากของลูกตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดานะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยเพราะมันส่งผลกับคุณภาพชีวิตส่งผลกับพัฒนาการแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายค่ะนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะน้องศิลพัฒน์บุญสนองและน้องบงกชกรสารชาติจากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังนะคะและขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะเราจะกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังข่าว 9 นาฬิกานะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรัง ฟังทั่วโลก